อ่าฮะอ่าฮะ เข้าใจ จริงๆผมเข้าไปวางลึกเองดีกว่าแล้วเดี๋ยวคุณวางตรงไหนก็วางอะไรอย่างงี้ เออผมวางก่อนผมค่อนข้างจะไอ้นี่ด้วย โอเค โอเคพร้อมกันครับสวย ใส่ลาผิดกระสุนสิจ๊ะ ช่วยพาไปทงกับดักอีกตัวทีครับอ๋ออยู่ใต้ตีนเราใช่ไหมโอเคเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น เดี๋ยวผมโดโดบเดมอนให้ เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วผมเห็นผมเห็นมันเต็มแล้ว ยิงเพียสจะโหดกว่านี้ไหมนะอยากรู้จังเลย ไม่เนาะ ขาเป็นแผล สวย เราผิดโหมดออน ได้รับทราบ แผลที่ขา มาเอาโบนัส damage กัน อย่าไปไกลลูก กลับมา โอเคเราโดบ demon แค่ครั้งเดียวครับอยู่ได้ทั้ง fight เลยสองนาทีสามแปดครับ โดบ demon ครั้งเดียวอยู่ทั้ง fight เลย ไอ้ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว sub สองไหวไหมก็อาจจะไหวแต่ว่าต้องการความพยายามกว่านี้เยอะเลย